สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสาธิตในการทำกล้วยเบรคแตกนะคะ กล้วยเบรคแตกทำง่ายๆค่ะ โดยใช้กล้วยสุก หวานแล้ว มาทอดนะคะ ถ้าเรา กล้วยยังไม่หวาน นำมาทอดนะคะ เวลาทานจะมีรสฝาด และก็แข็งด้วยค่ะ นะคะ เราจะมาทำกันนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เราจะตัดกล้วย ออกมาเป็นลูกๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคะหลังจากเราตัดกล้วยออกมาเป็นลูกๆแล้วนะคะ เราจะมา ฝานนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะลอกกล้วยเนี่ยนะคะปอกกล้วยเนี่ย เอาไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ปอกไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อที่เราจะได้จับง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะถนัดมือขวา นะคะก็จะฝานออกแต่ฉันถนัดมือซ้ายนะคะจะฝานเข้าตัวเองนะคะ แบบนี้นะคะ ความหนามันจะเท่ากันนะคะ ตาม ระยะห่างของมีดสองคมของเรานะคะ จะได้แผ่นแบบนี้เลยค่ะ แผ่นแบบนี้นะเพื่อน แผ่นจะเท่ากัน ตามระยะห่างของมีด นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทอดนะคะ เพื่อนคะเราจะตั้ง น้ำมันร้อนจัดนะคะแต่พอจะเอากล้วยลงเนี่ยเราจะลด ไฟกลางเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรง นะคะกล้วยของเราจะไหม้ค่ะน้ำมันร้อนจัดแล้วนะคะเราจะใส่กล้วยที่เราหั่นไว้นะคะ หั่นลงแล้วเราก็มาค่อยๆเขี่ยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ค่อยๆเขี่ย วิธีการนะคะ เราอาจจะใช้เขี่ยแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะกรอบนะคะ จะสังเกตเห็นว่ากล้วยของเราเนี่ยนะคะ เนื้อจะฟูค่ะ หลังจากโดนน้ำมันแล้วเนื้อจะฟูนะคะ เขาจึงจะกรอบดีค่ะ นะคะ อันนี้ของเราเกือบใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆคะ กล้วยเบรคแตกของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ใช้กล้วยสุก ไม่งอม แต่ต้องหวานนะคะ นำมาทอด เพื่อนๆ เห็นสีออกเข้มหน่อย ไม่ขมนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งแล้วเนี่ย ความหวานนะคะ มันอาจจะทำให้กล้วยเนี่ยเสียสีนะคะ เข้มขึ้น เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนกับที่เราไปซื้อเขาไหมนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดติดตามไว้นะคะ จะมีเมนูกล้วยๆมานำเสนอเพื่อนอีกหลายเมนูนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ